ตกตาว่าได้กำคอแห้ง สิกำแฮงๆ ให้มันฮากออก ว่าสิเน้นแกงแก้ ให้คอแห้งขาดคา ตกตาว่าได้ลงลายม่วน บ่เป็นบุงกะให้เป็นกะตา คันบ่เป็นกะซ้า กะให้เป็นข้องใส่หอย คันบ่เป็นกลอนเฮือน กะให้เป็นกลอนเหล้า คันบ่เป็นคันไดแท้ ให้ทุยลุยลงได้นกไก่กา คันบ่เป็นแท้ๆ สิยอมม้วนใส่ไฟ ต้นไม้ใหญ่บ่มีผี คนผู้ดีบ่มีชู้ ธรณีบ่แตกได้ ใจเจ้าบ่โอนนำแท้หรือ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้นะครับ ตกลงว่าจะรักใครแล้วก็จะรักอยู่ตลอดไป ขอให้เธอช่วยคอยช่วยเหลือช่วยสนับสนุนฉันบ้างนะครับ คนสวยหน้าตาดีมีฐานะร่ำรวย ไม่มีชายใดหมายปอง ก็เป็นเรื่องที่แปลกแหวกแนวไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนเรานะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายมันเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะยากดีมีจน ความรักมันไม่ได้แบ่งชนชั้น ความรักไม่ได้แบ่งวรรณะชนชั้นนะครับ ความรักมันไม่ได้แบ่งอายุชน ความรักมันไม่ได้แบ่งว่าเราจะอยู่ที่ไหนไกลอย่างไร เมื่อบุพเพสันนิวาสมาถึง เมื่อบุญพาวาสนาส่ง มันก็ยังมาพบมาอะไรกันได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่เราได้พบได้เจอ โดยเฉพาะทุกวันนี้โลกโซเชียลมันกว้าง โลกอะไรมันกว้าง ยิ่งเจอกันได้ง่าย เห็นหน้าเห็นตาคุยกัน เพราะหูสนอโสดแล้วก็ติดต่ออะไรกันไป สุดท้ายก็ตกลงปลงใจกัน อันนี้ซึ่งเป็นความรักของสมัยใหม่ แต่สมัยก่อนก็ลักษณะคล้ายๆ กัน เปลี่ยนแต่เป็นคนละบริบท สมัยก่อนอาจจะไม่มีเทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยตรงนี้ แต่สมัยนี้ก็อาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งใดก็ตาม สิ่งที่เราควรพินิจพิจารณาก็คือการเลือกสรร การเข้าใจ การดู การเดา เราต้องดูให้แน่ๆ เพราะเอามาเป็นคู่ชีวิตนะครับ ไม่ได้เอามา เขาเรียกว่าไม่ได้เอามาประทังชีวิต แต่เอามาเป็นคู่ชีวิต ทั้งชีวิตก็ต้องอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกดีๆ ให้มันเป็นประโยชน์ สามารถพึ่งพาอาศัย พูดง่ายๆ ว่าเวลาอยู่ก็คอยอาศัย เวลาไปก็คอยดูคอยแลกันไป ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม